เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MOBYDICK Channel ตอนนี้เรากลับอีกแล้วสำหรับการรีวิวความสามารถของตัวละครใน Dead by Daylight ครับ หลังจากคลิปที่แล้วเราทำความสามารถของ The Hound Master ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คลิปนี้จะถึงคิวของผู้รอดชีวิตคนใหม่กันบ้าง โดยตัวละครนี้มีชื่อว่า Taurie Cain เป็น survivor ผู้หญิงรูปร่างหน้าตาที่ผมเห็นจะเป็น feel คล้ายๆพวกคลั่งลัทธิอะไรสักอย่างอันนี้คือความคิดของผมนะโดยในคลิปนี้เราจะมารีวิว perk ประจำตัวของเธอทั้งสาม perk เลยนะว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ส่วนเพื่อนคนไหนอยากจะดูประวัติปูมหลังของเธอแล้วก็สามารถกดเข้ามาดูได้เลยนะฮะ โอเค แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อย นี่คือรูปร่างหน้าตาเต็มของ Taurie Cain นั่นเองครับสำหรับ perk แรกมีชื่อว่าการภาวนาคืออีกาแฝงร้าย วิธีการทำให้ perk นี้ทำงานก็จะคล้ายๆกับ perk ภาวนาอื่นๆเลย คือเราต้องลงมาที่ห้อง basement หรือห้องใต้ดิน จากนั้นทำการสวดมนต์หรือภาวนาจิตเป็นระยะเวลา หกสิบ วินาที ซึ่งระหว่างที่ทำการภาวนานั้นเพื่อนร่วมทีมหรือ survivor คนอื่นๆจะสามารถมองเห็นออร่าของคนที่กำลังทำการภาวนาอยู่ และผู้รอดชีวิตคนอื่นก็สามารถเข้ามาช่วยทำการภาวนาได้ จะทำให้ทางด้านของเกจหรือว่าหลอดด้านล่างนั้นจะเก็บได้เร็วขึ้น หรือว่าน้อยกว่า หกสิบ วินาทีครับ หลังจากที่ผู้รอดชีวิตทำการภาวนาจิตเรียบร้อยแล้ว คนที่เริ่มทำการภาวนาจะติดสถานะผุพัง หรือไม่สามารถรักษาตัวเองได้ตลอดทั้งเกม และกับการที่ผู้รอดชีวิตทุกคนสามารถมองเห็นออร่าของฆาตกรได้เป็นระยะเวลา สอง วินาที เมื่อฆาตกรอยู่ใกล้ผู้รอดชีวิตและทำให้อีกาแตกตื่นนั่นเองฮะฟังแบบนี้หลายคนอาจจะงงอาจจะว่าฮะอะไรนะคือยังไงนะคือไม่เข้าใจเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับผมจะทำให้ดูแบบสองจอไปเลยจอใหญ่คือคนที่มี perk อีกาแฝงร้ายส่วนจอเล็กจะเป็นมุมมองของตัว killer หรือว่าฆาตกร ซึ่งเราจะเห็นเลยว่าฆาตกรจะอยู่ใกล้กับผู้รอดชีวิตอีกหนึ่งคนนั่นเองครับและเมื่อฆาตกรมีการเคลื่อนที่หรือมีการเดิน จากนั้นฆาตกรไปทำให้อีกาบินหรือว่าแตกตื่น ผู้รอดชีวิตทุกคนจะสามารถมองเห็นออร่าของฆาตกรเป็นระยะเวลา สอง วินาที ย้ำนะฮะว่าฆาตกรต้องเป็นคนทำให้อีกาบินเท่านั้นถึงจะสามารถมองเห็นออร่าได้คราวนี้ผมจะพาทุกคนมาดูอีกหนึ่งอย่างนั่นคือฆาตกรอยู่ใกล้กับผู้รอดชีวิตและผู้รอดชีวิตเป็นคนทำให้อีกาบิน เพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันไม่มีการแสดงออร่าของฆาตกรเกิดขึ้นมาให้เราได้เห็น อันนี้คือผมเปรียบเทียบให้ดูแบบชัดๆไปเลยนะ หวังว่าทุกคนจะไม่งงในส่วนนี้ฮะ และอย่างที่ผมบอกไปว่า perk อีกาแฝงร้ายนั้นส่งผลกับผู้รอดชีวิตทุกๆคนถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะไม่ได้เอา perk perk นี้มา ก็ยังคงได้รับสถานะหรือว่าออร่าของ perk perk นี้ไปด้วย และเมื่อใดก็ตามที่ killer อยู่ใกล้กับผู้รอดชีวิตคนใดคนหนึ่งจากนั้นทำให้อีกาแตกตื่นก็จะมีการแจ้งออร่าไปยังที่ทางด้านของผู้รอดชีวิตที่มองอยู่ละฮะ เรามาดูกันต่อกับ perk ตัวที่สองที่มีชื่อว่าเลิกฟ้าผ่าครับ ตามคำอธิบายเขาบอกว่าเมื่อเริ่มเกมมา perk perk นี้จะยังคงไม่ทำงานนะ เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องไปรักษาผู้รอดชีวิตคนอื่นให้เสร็จหนึ่งครั้ง perk นี้ถึงจะเริ่มทำงานนั่นเองฮะต่อมาเมื่อ perk เลิกฟ้าผ่าทำงานแล้วหากตัวของเราได้รับอาการบาดเจ็บและเพื่อนร่วมทีมกำลังทำการรักษาตัวของเราอยู่ มันจะมีทักษะที่ชื่อว่าเลิกฟ้าผ่าขึ้นมาเราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะ เมื่อเรากดไปแล้วเราจะติดสถานะผุพังหรือรักษาไม่ได้อีก หกสิบ วินาที จากนั้นเมื่อครบระยะเวลา หกสิบ วินาที ตัวของเราจะหายเจ็บโดยทันทีครับ มันก็จะเป็น feel เหมือนการรักษาหรือว่าการ heal แบบด่วนนั่นเองฮะ แต่ว่าช่วงระหว่าง หกสิบ วินาทีเนี่ยต้องห้ามเจอทางด้านของตัวฆาตกรนะ ถ้าเกิดเจอแล้วโดนตีเนี่ยก็จะล้มโดยทันทีนั่นเองครับสำหรับ perk เลิกฟ้าผ่านั้นสามารถใช้งานได้เรื่อยๆตลอดทั้งเกมครับ เพียงแค่ว่าเราต้องเปิดการใช้งาน perk โดยการไปรักษาเพื่อนร่วมทีมคนไหนก็ได้ให้หายจากอาการบาดเจ็บก่อน จากนั้นเมื่อเรามีอาการบาดเจ็บและเพื่อนร่วมทีมกำลังทำการรักษาเราอยู่ เราสามารถกดทักษะเลิกฟ้าผ่าได้เลยนั่นเองครับ โอเค เราไปดูกันต่อกับ perk ตัวสุดท้าย perk perk นี้มีชื่อว่าแบกภาระนั่นเองฮะ โดยใน perk perk นี้ผมจะยกตัวอย่างหลายช็อตนิดนึงนะ เพื่อนๆจะได้เข้าใจแล้วก็จะได้ไม่งงนั่นเอง โดยตามความสามารถเขาบอกว่าเมื่อมีเพื่อนร่วมทีมคนไหนก็แล้วแต่ถูกแขวนอยู่ที่ตะขอ คนที่ใช้ perk แบกภาระนั้นสามารถใช้ทักษะพิเศษที่มีชื่อว่าแบกภาระได้ และเมื่อช่วยเพื่อนร่วมทีมออกจากตะขอแล้วขีดการโดนแขวนตะขอของเพื่อนร่วมทีมจะมาอยู่ที่คนใช้ perk แบกภาระแทนนั่นเองฮะ นอกจากนั้นคนที่ใช้ความสามารถแบกภาระจะติดสถานะปลอดกำบังอีก ยี่สิบ วินาทีฮะ อารมณ์มันก็จะคล้ายๆกับ perk แลกเลือดแหละฮะ แต่ว่า perk แบกภาระจะเป็นการแลกแขวนแทนนั่นเองครับสำหรับ perk แบกภาระนั้นสามารถใช้งานได้เพียงแค่ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง เกมเท่านั้น คราวนี้ผมจะพาทุกคนไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับ เพื่อนโดนแขวนไปแล้ว สอง ขีด พอเราใช้ perk แบกภาระช่วยเพื่อนร่วมทีมที่ถูกแขวนออกมาจำนวนขีดที่เพื่อนโดนแขวนไปแล้ว สอง ก็จะถูกลดลงมาเหลือ หนึ่ง และตัวของเราที่ไม่ได้มีขีดเลยก็จะถูกเพิ่มขีดการโดนแขวนไป หนึ่ง ขีดโดยทันทีครับคราวนี้หลายคนอาจจะสงสัยครับว่าถ้าเกิดสมมติว่าตัวของเราโดนแขวนไปแล้วหนึ่งครั้ง เรายังคงสามารถใช้ perk แบกภาระได้ไหมก็ต้องบอกเลยว่ายังคงสามารถใช้งานได้ครับ แต่ในกรณีนี้ผม test หลายรอบมากๆเลยนั่นก็คือเมื่อเราใช้ทางด้านของตัว perk แบกภาระช่วยเพื่อนร่วมทีมจากตะขอเราติด สอง ขีด เราจะไม่ติดสถานะปลอดกำบัง โดยในส่วนนี้ตามคำอธิบายไม่ได้มีบอกเอาไว้นะ แต่ว่าผม test หลายรอบมากๆสถานะปลอดกำบังก็ไม่ขึ้นมาเลยฮะซึ่งเป็นไปได้สองกรณีนั่นก็คือ หนึ่ง เป็น bug ของเกม และ สอง ทีมงานไม่ได้ลงรายละเอียด perk นี้เอาไว้ แต่ส่วนตัวผมมองว่ามันค่อนข้างจะ make sense นะ ถ้าเกิดสมมติเราใช้ perk แบกภาระช่วยเพื่อนร่วมทีมออกจากตะขอแล้วติดสถานะปลอดกำบังอีก หากไปโดนทางด้านของ killer โจมตีเราล้มและโดนแขวนเราก็จะตายโดยทันที ความน่าใช้ของ perk perk นี้ก็จะถูกลดน้อยลงไปฮะสุดท้ายสิ่งที่ทุกคนควรจะต้องรู้เกี่ยวกับ perk แบกภาระก็คือ ถ้าเกิดตัวผู้ใช้ perk perk นี้ถูกแขวนไปแล้ว สอง รอบจะไม่สามารถใช้ทักษะแบกภาระได้ครับ และนี่ก็เป็นความสามารถทั้งหมดของ Taurie Cain ครับ เพื่อนๆได้ดูแล้วมีความรู้สึกยังไง แล้วจะเอา perk แต่ละ perk ไป combo ยังไง สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลย คลิปนี้มาเร็วไปเร็วนิดนึงแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ